หายใจเข้าลึกๆคือตอนเนี้ยมีมีทางเลือก
ฮัลโหลอยู่ไหนนี่มีเรื่องนี่
มีเรื่องอะไรอีกอะ
เฮียใหญ่แรกนี่เรียกรวมกระดาษกลางนี่มึงจะมาไหม เขาบอกเอาทางแก๊งมาให้หมดเลยยี่สิบเอ็ดอ่ะมีเรื่องนี่
เออเออเออกำลังไป
เอา มาดิเร็วด่วนเลย
แม่งมีเรื่องอีก
ไปไหนอีก
ไปหากลางดิ
ไปมีเรื่องกับใครอีก วันนี้ขยันสร้างเรื่องเนาะ
อะไรวะเรื่องอะไรอีกอะของแม่งจักไม่มีแล้วเนี่ยชีวิตกูเนี่ยเงินแม่งก็ไม่มีไหนอะเราเรื่องนี้ละ
คนก่อนต้องตีเราอย่ามาชนเราไว้
ไอ้เหี้ยนี่เหรอ
เออ
มึงเบรกดิ
พอเราเบรกมันก็เบรก
มันเลี้ยนเหรอ
เออเลี้ยนดิ
เจอเลี้ยน
มันก็เบรกมันจะชนเรา
อย่าอย่าไม่น้อง
ต้องตามชนเรา
โอ้โหอย่าเอ้ยเงียบหมดแล้วเขาตึงกันอยู่กันแล้วคือ น้องอย่า มีอะไรวะ มีอะไรวะ ฮะ
คนในแก๊งวะคนในแก๊งไปพูดอันนั้นอ่ะพูดคำหยาบคายอ่ะ
ใครใคร
ก็ออกไปก่อน
ไป
เรื่องอะไรวะมีเรื่องอะไรกันบ้าง
ชื่อคินอ่ะชื่อคินอ่ะ
ไม่
ควีน
ไอ้หมึกไอ้หมึกนี่
ควีนไหน
ควินควินควินอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ใช่คนในแก๊งไม่ดี
ต้องถามไอเซนอะไอเซนมันน่าจะรู้อะ
ไม่ใช่คนในแก๊งเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ในในแก๊งไม่มีไม่มี
ไม่มันอยู่ดีมันอยู่ดี
ออกไปนานแล้ว
ออกไปนานแล้ว
มันก็ไม่เกี่ยวกับเราดิ
ออกไปนานแล้ว
ไม่ไม่
คุยกับมันเป็นเดือนแล้วมั้งมันมันอยู่ลีดลีดแต่ว่ามันออกไปแล้ว มันเข้ามาเดินเล่นแล้วมันพูดแบบ เหมือนมันเข้ามาเดินเล่นมั้งแล้วมันพูดแบบพูดแบบ
เรียกเอาไปหาดิแม่งไม่อยากหากันเดี๋ยวหาเองไปเรียกกูไปไป
อะไรวะ
มึงก็หาดิ
เออมึงไปหาเลย
มันเป็นยังไงวะเนี่ย
ฟังฟังฟัง
สว่านเมื่อกี้ปะวะพี่
ใส่ชุดหน่วยสวัสดตัวด
ที่ที่มันมาเรียกผมมาที่มันมาขอข้าวผมอะ
มันเลื้อนเหรอ
สว่านอ่ะ
เฮ้ยกูว่าไอ้นี่เลื้อนละ
ไม่ใช่มันออกเมืองแล้ววะมันออกเมืองไปแล้ว
ไปหามาเลยไปหามาเลย
หน้าตามันเป็นไงวะเนี่ย
หาเลยหา
เอ้ย โอ้ มาไม่ด่าพี่แจ๊คเหรอ
รถเต็มรถสี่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 เต็ม
ไอ้ชิโตโอ้ยเอามันไปดิโอ้ยทำไมกูได้ข่าวคันนี้เนี่ยไปที่ไม่มีรถแล้วเหรอเพื่อน
ตามได้เลย
ไอ้โทรปุ๊บโอ้
ตามตามเลยตามเลยเออได้อยู่มั้ง ดูดูก่อน
มันทำอะไรวะไอ้ตุ่นไปด่าพี่แจ๊คเหรอ
ผมเล่าให้ฟังเลย
เออเราเลยก็ได้อะเราเลย
มันอันนี้มันมันเข้ามันเป็นมันเคยอยู่ยี่สิบเอ็ดเจนสองนั่นแหละ
อ่า
แต่ว่า มันมันก็โดนเอาออกแก๊งอ่ะแล้วทีนี้มันก็ไปทำรีดใช่ไหม
อือฮึ
ไอไอคนเนี้ยแหละที่ที่ผมด่ามันอะที่ผมด่ามันตอน
เออพี่เคยเออจำได้อยู่
ที่จำได้ไหมที่ผมด่ามันที่เราตีกันรีดรอบแรกอะ
เออชื่อ เออจำได้อยู่
เออไอไอนี่แหละไอคนนี้แหละมันโดนเอาออกนานแล้วไงแล้วทีนี้ มันมาเดินเล่นมั้ง
อ่า
แล้วแล้วที่ได้ยินเมื่อกี้นะมัน แล้วมันก็ทักมันก็ทักน้องในแก๊งเราอะ
ว่า
แบบว่า
ใครชื่อคิดวะใครชื่อคิดวะ
ด้วย
ใครชื่ออะไรนะ
เล่นจัดเลย
มีคนชื่อคิดนะแถวนี้
ดูดิ
พูดประมาณ
เออปล่อยแม่งเผื่อติดเล่นเผื่อเดี๋ยวกูหายไม่เป็นไรขอบใจมาก
ผมจะติดเล่นทำไมวิลลี่เอา
เดี๋ยวกูหาย
ไม่ก็หาจริงกูยังไม่รู้หน้าตามันเลยบุ๊ก
ไป
อ๋อ โดนงอนอีก
ไม่ต้องทำเหี้ยนะไปไกลไป
หน้ามันเป็นยังไงวะ
มึงอย่าไปพูดกวนส้นตีนเขาดิมึงจะไปพูดกวนส้นตีนกันทำไมเพื่อน
พี่ก็เห็นมาแล้วนี่พี่เออแล้วแล้วทีนี้มันก็
มึงจะกวนส้นตีนทำไมเนี่ย
ไปทักน้องน้องเราในแก๊งไงชื่อแอสเซนแล้วมันก็บอกว่าแอสเซนติดหี
แค่นั้นนะมันพูดอย่างเงี้ยนะ
เออพูดต่อหน้าพี่แจ็คอะแล้วก็มีผู้หญิงอยู่ด้วยไงตรงนั้น
เออพูดทำไมวะ
มันเป็นใครวะไอ้เหี้ย
ปากปากไม่ดีเนาะ
แล้วเนี่ยแล้วไง
ปากแม่งไม่ดีนะมึงไปหามาสิมึงจะพูดกวนส้นตีนดิวิลลี่
จากไหนล่ะจะหาจากไหน
มึงจะพูดกวนส้นตีนทำไมเขาโกรธเนี่ยมึงจะพูดดิ มึงก็พูดแบบเสียงดีๆดิวะ
เอาเสียง โอตามอีกตายไหมไม่ตาย
ปล่อยแม่งอ่ะมันโอ้มันออกไปแล้วมั้ง
ข้าไหมมีข้าไหมจุงจุงข้าหน่อยจุงสองเจ็ดหกหนึ่ง
มันทำอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยโทรแม่งหมดแล้วเมื่อกี้ห้าหกแสนอ่ะแม่งไม่ให้กูเล่นบาร์อีกหมดอีกทีเนี่ย เบื่อมาทำอะไรเนี่ย
หามาเนี่ย
มันโทรไม่อยู่หรอก
ใส่ชุดสวัสด
สองเจ็ดหกหนึ่ง
ตัวดำตัวสีด
ไม่อยู่หรอก
เจ็ดหกหนึ่ง
กูไม่มีกูหมดแล้วเพื่อน
ำจุงอ่ะ
จุง จุง
โอ้ ไหลเนี่ย
มีชื่อมันไหมมีชื่อมันไหม
ไม่มันแต่งสว่างไม่ใช่หรอมันอยู่แถวนั้นแหละมันมีมันมีรถด้วยหรอ โอ้ปวดหัววะปวดกระบาล เขาโกรธจริงนั่นอ่ะมึงต้องหามาให้ได้นะกูบอกให้นะ แล้วมันพูดอย่างนั้นวะมันเป็นเพื่อนมึงเหรอไอ้ตุน
แต่พี่
มันเป็นเพื่อนมึงเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมเกลียดมันจะตาย
แล้วมันพูดอะไรอย่างนั้นนะ ปากไม่ดีเหมือนที่เฮียบิลลี่อีกละ
มันน่ะมันตายมันหลายรอบแล้วมันก็เคยปีนเกลียวพี่เฟิร์สคนอ่ะ
ไอ้คินมันอะไรเนี่ยมันมาพูดอะไร
ใช่ผมมันก็มันก็มาปีนผมแล้วปีน
วอยังทียังเลยครับ
ด่าไปพี่เฟิร์สไม่เอา
ตังค์ก็ไม่มีนะครับ
ผมก็ไม่เอา
หาคนชื่อคินตอนเนี้ยหาคนชื่อคิน
ควินควิน
ควินควินควิน
โอ้ยเฮียบิลลี่ก็โอ้เสียงแม่งก็จันแหลนจันแหลนนั่นอ่ะ
ไม่ใช่คนในแก๊ง
เขาหาแม่งก็ส้นตีนอีก โอ้ย
เกี่ยวไงก็โอ้ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
ของมึงเลย เหี้ย โอ้โดนแล้วน้ำมันโอ้
มาเลือนมันมาเลือน
โอ้โดนเรือนู้ เงินก็ยิ่งเสียมันอยู่ไหนวะกูอยากด่ามันละเหี้ยคืออยาก
กูห้าสิบมาห้าสิบมาห้าสิบ
เออ
ห้าสิบ
พี่แจ็คเหรออุ้ยเดี๋ยวเขาหาว่าเราติดเล่นยายายา มึงหามันสิ
เออหาอยู่เนี่ยมันจะหาจากไหนละบัว
เออเออถ้าใส่ชุดใส่ชุดอะไรนะสว่างใช่ไหม
ชุดสว่างไปดิมึงก็หามันดิอู้
ทักกูแล้วกู
เบื่อ
เออมาทักกูรอบหนึ่งกูจำได้อยู่
สวัสดิ์ต้องหาจากไหนค่ายทหาร
แล้วมันมาทำมันทำทำไมวะ
ยังไง
มันเปลี่ยนชุดแล้วมั้งอู้จะทำทำไมวะมันปากไม่อยู่นิ่งเลยเนาะอู้เบื่อ
กูนึกว่ามันจะเปลี่ยนตัวนะเรื่องคำพูดแต่มันหลายรอบแล้วนะ
ทำตัวเหมือนไอ้เฮียเบลลี่อีกนะคืออยาก
กูบอกแล้วมึงอะไรบ้างอะคนเรียกร้องความสนใจ
หรอ พี่ไปบอกเฮียเขาดิเฮียเขาฉุดนะไอ้เบลลี่ก็ไปเจ้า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 อีกนะ
ไม่ไม่ต้องไปเจ้าเจ้าเจ้าแล้ว
เจ้าเจ้าเจ้าอะไรฮะจะเอาไงกับ
ก็เขาบอกกูส้นตีนอ่ะมันเป็นเรื่องกูกวนส้นตีนเนี่ย
เออ
ไม่ตั้งใจติดเล่นอ่ะเนี่ย ติดเล่นเว้ย อย่าติดเล่นดิ
ขับไปเรื่อยๆอ่ะ
จบโลกกูเลยอ่ะจบ
ไปเรื่อยขับไปเรื่อย
จบเลยจบโลกกูเลย
ไม่ไม่ได้เป็นไร
ขับไปเรื่อยๆขับรถเล่นอ่ะ
เออขึ้นมาทำให้เขาเห็นว่าเราแบบว่าตั้งใจแต่พอเจอเขาบอกว่ามึงก็ทำเสร็จว่าอ๋อหอมดิอย่างเงี้ย
หอมเลย
เออ มันไม่เอาอย่างงี้พี่กูไม่เอามึงก็สตีนแล้วเนี่ยไม่เอา
พี่ แต่แต่รีบจะร้องไงพี่
เออ จะมาเรียนทำไมวะแม่งเสียเวลาไงเงินกูก็ไม่เงินก็เสียเบื่อ
กูต้องทำเสียงไงอ่ะกูต้องทำเสียงไงบอกถามหน่อยอ่ะ
ก็บอกว่า
เออโห
กูบอกไอ้ควีนอยู่ไหนไวะไอ้สัตว์พูดดิ
ไอ้คิดอยู่ไหนไอ้สัตว์
โอ้โห
นี่กูว่าไม่ใช่แม่งชัวร์เลยขับรถสตีนอย่างนี้นี่ไงชัวร์ชัวร์เลย
อย่าเฮ้ยเฮ้ยมึงไปด่าเขาว่าแก๊งใหญ่โดนขึ้นนะ
อยากโดนอ่ะ
อยากโดนเหรอ
โอ้โหเหมือนใช่คันนี้แหละโอ้โห
เมื่อกี้กูขับรถมอเตอร์ไซค์กับไอ้เหี้ยโทนมีเหี้ยรถใหม่เหลืองๆอะไล่ชนกูตั้งแต่แบบตามมาเรื่อยๆเหมือนมันเป็นปัญญาอ่อนอะเหมือนเหงาอะ ใช่เหรอ มึงหาไอ้วอลดิเจอกันยังเนี่ยโอ้ อะไรวะ
เจอมั้งไหมเจอมันมั้งไหม
ในวอลเจอบ้างไหมวะเจอหน่อยดิ อุ้ยนี่ไงเจอแล้วข้างหลังอะผู้หญิง ทำไงอะแม่มึงเจอเวลาขับรถเจอรถเขามึงก็ต้องแบบว่า ทำเสียงตึงๆหน่อย ไหนวะมันอยู่ไหนวะ เนี่ย เนี่ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็ต้องตีเนี่ยมึงโดนกูไม่เกี่ยวกูเขายืนเขายืนเขายืนนั่นน่ะเขายืนทำอะไรกับแก๊งเราเหรอนู่นน่ะซ้ายมือนู่นน่ะไปคุยกับแก๊งเราดิ เออ อย่าติดเล่นนะเพื่อนโอ้ย
ปัญหามีทางออก
มันถามวันนี้มันเข้ามายังถามดิพอด
มันกำลังเข้ากูบอกมาแล้ว
เออบอกบอกพี่แจ็คดิพี่บอกพี่แจ็คดิว่าแบบ
กูไม่มีเบอร์พี่แจ็ค
มันกำลังมา เดี๋ยวบอกดิว่ามันกำลังมา
โอ้ตึงเลยเหรอ
คนในแก๊งมึงอะ มาพูดแบบอะไรอะไอ อวัยวะล่างของของผู้หญิงอะพี่
เขาบอกทำไมทำตัวชั้นจีจังเขาบอก
ใส่หน้า
คือคืองี้พี่ผม
เด็กเดิน
คือ
ครับเด็กเดิน
ผมว่ามามามารับคนคุยผมใช่ไหม
เออ
แล้วแล้วเหมือนพวกพวกพี่เปียกอะพี่เปียกมากับพี่แจ็คใช่ไหม แล้วก็มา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 ที่เดียวกันอะ
ไม่ใช่
แล้วทีนี้ก็เจอพี่ควิน
ไม่ใช่นะ
แล้วพี่ควินก็มาด่าผม อะไรเงี้ย ด่าว่าติด ติดไอ้นั่นอะ
เออเข้าใจอยู่
เออ
แล้วไอ้คนชื่อพินนี่มันมันไปไหนแล้วอะ
มันออกไปนานแล้วพี่ มันออกแก๊งไปนานแล้ว
ไม่อะไรหมายถึงตอนนี้หามันไม่เจอเหรอ
ไอ้วิลลี่ไปตามอยู่พี่วิลลี่ไปเอาตัวอยู่ เออมันพูดอ่ะมันพูดพูดเสร็จไหมแล้วเนี่ยพี่แจ็คเขาก็บอกว่าเขาก็ถามว่า
มาบ่อยๆนะครับพี่ชาย
แล้วมันก็พูด
ผมน้องชาย
ย้ำอีกรอบนึงอะพี่มันก็พูดย้ำใส่รอบนึงอะพี่เข้าใจปะ เออมันพูดย้ำอีกรอบนึงเลยอะเนี่ย
มันทำทำไมวันนี้
เหมือนทรงเลื้อนหรือเปล่าหรือยังไงนี่
เออทรงมันเลื่อนจัดเลยเฮียเหมือนแม่งมาเลื่อนอ่ะไอ้เฮีย
มันมันแต่งตัวมาเลื้อนอะชุดสวัสดอะแล้วก็ตัวดำอะ
ไม่ใช่เด็กเลย
ไม่ว่าคนดำเลื้อนอยู่
เนี่ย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 เอเอแต่งตัวทรงนี่เลยไอเนี่ยเลยนะ
บอกกูเลือก
ฮัลโหลจริงแล้วเป็นไอพีด้วยวะมันเลื้อน
เลิกเล่นแล้วไอ้แค่บอก
ได้ได้ตัวแล้วใช่ปะ
มาเหรอวงเวียนอ่ะ
ไปแล้วมาไปแล้วมาไปแล้วมา
เวียนคือแลนด์มาร์คเหรอ
ไปสอบอะไรมึงหมึก
แหมตั้งแต่มีโควิดแม่นั่งแล้วนะมอไซค์อ่ะ
ขึ้นมาสิโง่ เร็วๆขึ้นมา แม่งมีแต่เรื่องมีแต่ราวไว้ชีวิตวันๆโอ้รถแม่งรถแม่งก็ควันขึ้นอีก เรื่องราวแม่งเยอะชิบหาย ใครอีกอะ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยแย่ว่ะ
โอ้โหรถจะพังโอ้โหแดงเถือก โอ้เรียบร้อย ดับมันอะ
ถึงถึงพอดี
โอเคโอเคโอเค
มันไม่นี่ไอ้เคี้ยใครนี่
พี่พีท
ใส่ดาบซามูไรนี่
อันนี้มันเหรอ
เออ
ทำทำไมเนี่ย
ใครเนี่ยซวยเหรอ อ๋อพี่ชายใหญ่พี่สวัสดีครับ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
ไอ้จุ้งอ่ะ
มาแล้วอยู่นั่นน่ะบนแท็กอะ
รถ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 
แต่อีกอ่ะ ไอ้ยถอดเท้าคนละที่อะดิไอ้นี่เหรอ
โอ้ยเห็ดน้อยเกิน
โอ้
พี่ใครเอาอันนี้ไปเลขอะไรเลขอะไร ที่ที่กิฟอันนั้นไหม
เอาไงเนี่ยจะชุบมันขึ้นมาคุยกันไหม
อันนั้นไหมผม
ไม่ไม่
รอรอรอเขามาเลย
มีกันแค่สองคนเรียนคือชิบะปะโปง
เรียกเพื่อนมาดิเรียกเพื่อนมาดิ
โอ้มันทำอะไรวะไอ้เฮียนี่แม่งเหมือนแบบไม่รู้เรื่องอะทำอะไรแต่ละอย่างอะเหมือนเหมือนเอออะน้อง ทำอะไรก็ได้เว้ยมันจะเรียนอะไรก็ได้เว้ยไปพูดกับเฮียเขาทำไมเฮียเขาโกรธเฮียเขาเอาจริงๆนะกูบอกให้นะ ตอนนี้กูขอเงียบนะกูไม่รู้เรื่องเลยนะบอกไว้ก่อนเลย ตอนนี้ผมขออนุญาตเงียบผมขอไม่อนุญาตดูเรื่องไม่อยากรู้ด้วยอ่ะ ขออนุญาตยืนฟังอ่ะ เรียนทำไมวะไอ้เหี้ยไอ้รั่ว คือแม่งหรอก เหี้ยนี่ อย่าเลื้อนดิเลื้อนไหมวะ
ไม่มันพูดแค่นั้นเหรอ
อ๋อ อะไรไม่รู้เนี่ยโอ้งงเว้ยมันเลื้อนเว้ยน้อง มันเลื้อนดิ มึงพูดมันก็พูดเลยกระซิบดิว่ามันจะกด shouting ทำไมวะ พูดได้เว้ยน้องอย่ากด shouting เว้ยคืออย่า เออไอ้เหี้ยวันที่ไม่
โลแบ็กโลแบ็กจะใกล้เชียวไอ้เหี้ย
บอกมันเนี่ย อันวันที่ไม่ stream ไม่เห็นจะมีอะไรชิวๆแม่งตีปุ๊บแม่งมีอะไรอีกละมีแต่เรื่องเนี่ย ไม่เรื่องนู้นก็นี่แล้วก็นั่นแล้วก็เออ แม่งเต็มไปหมดชีวิต จักเรื่องอะไรก็ไม่รู้อะ
ไม่ทำไมมันพูดอย่าง
อ๋อ อีรู้อ่ะมึงนี่มันน่า มึงบอกเขายังนี่ ป่ะ
บอกแล้วส่งจีไปสี่รอบแล้วนี่
เอาแล้วนี่ใครเนี่ยพี่
เพื่อนมึงเปล่า
อันนี้ไม่ใช่มันหรอ
อยู่เพื่อนมึงป่ะเนี่ยน้อง
มันเอามันมาขึ้นมาก่อนถามก่อนไหม
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้นะ
นี่ไงมันนอนเนี่ยไม่เห็นหรอ
ชุบดิชุบดิเอา
ชุบมันขึ้นมาคุยก่อนไม่หนีหนีไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยอยู่เยอะขนาดเนี้ยไอ้สัตว์
คุยดิ
เออเคลียร์หน่อยโปโปคุยหน่อย
ชุบขึ้นมาเลย ชุบดิคนในเราชุบเลย
ปืนนะกูมีปืนนะ
ชุบเลยชุบมันขึ้นมา จะถามมันอ่ะ
ให้ให้โปคุยละ
ไอ้นั่นโปโลคุยเลยเด็กโปโล
ถามมันพูดอย่างนั้นทำไมอะ
ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่รู้เรื่องนะครับไม่เกี่ยวนะครับผมไม่ยุ่งนะเรื่องแบบเนี้ยไม่รู้นะครับผม
เด็กพีทนี่จะ
ยังไงของมึงเนี่ยยังไงของมึงเนี่ยอ่ะ
เออเอาแม่งนิ่งเลยเว้ย
คุณเคลียร์หน่อยคุณ
เออเอา
มึงอยู่ไหมเนี่ยมึงอยู่ไหมเนี่ยได้ยินเสียงกูปะหรอ
ได้ยินปะได้ยินปะ
เออมึงยังไงของมึงเนี่ย
ด่าไม่ไอเซนไปเราอะ
มึงทำเพื่อ
ด่าไอเซนคนเดียว
แล้วคนอยู่ตรงนั้นกี่คนนะ
ตรงนั้นมีพี่แจ็คพี่เปียกไอแล้วก็ใครไม่รู้นั่งอยู่บนรถพี่แจ็คอีกคนนึงแล้วก็ไอแอคเซนแล้วก็
แล้วไอ้ว่ามันสมควรพูดไหมล่ะ
แค่นั้น
มันมันสมควรพูดเหรอไอ้ควิน
เออไอโทมึงจะไปมึงจะไปพูดทำไมวะโทมึงก็เงียบ
อันนี้มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่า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 สิ่งที่มึงพูดมันชั้นต่ำชิบหายเลยอ่ะมึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอมึงยังแข็งกระด้างอยู่อะนะยี่ขยะยังไม่รู้ตัวอีกเหรอไอ้ควิน
เดี๋ยวเพิ่งด่าเดี๋ยวเพิ่งด่าให้มันอธิบาย
โอ้ ด่าด่ากันเลยเหรอ
ทำไมถึงพูดอะไรเงี้ยอยากรู้เหตุผลไหม
มีเหตุผลอะไรเลยพี่เพราะปกติตอนอยู่แต่ก่อนเวลาแอคเซนต์มันอยู่กับผู้หญิงก็พูดอย่างเงี้ยแอคเซนต์อยู่แล้วถามแอคเซนต์มันก็ได้อยู่ในวอลก็พูดไปตลอด
ไม่ควินกูรู้ว่ามึงอะพูดกับแอสเซนเว้ยแต่ตรงนั้นอ่ะมันมีแอสเซนคนเดียวหรือเปล่า
มี
ควิน
อื่นเปล่า
มันมีพี่แจ็คไหมมีผู้หญิงเปล่ามีคนแบบ
เออ
นู่นนั่นนี่อยู่หรือเปล่าควิน
โตแล้วเว้ยคิดหน่อยเว้ยน้องคิดหน่อยเนี่ยเออคิดหน่อย
มึงน่าจะคิดได้นะมึงโตแล้วนะ
โตแล้วน้องไอ้เหี้ยโตแล้วเว้ยบ้า
ถูกไหม
เออ
หรือมึงคิดว่าไม่ถูกสิ่งที่มึงทำมันถูกไหม
อืมอืมอืมอยาก
เออคิดดิน้องอู้โตเป็นควายแล้วอายุเท่าไหร่แล้วน้องเอ้ย
อ่าคือ คือไม่ถูกใช่ไหม
ทำไง
อ่าอะไรอ่ะอ่านะมึงอ่าเนี่ย
คือมึงยังไม่รู้เลยตัวเองอีกเหรอว่าตัวเองแบบ
ยังไม่รู้หรอว่าต้องทำยังไงเนี่ย
มันสิ่งที่มึงพูดมัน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 ชั้นต่ำอ่ะมึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
เออ
ดูวงมันนี่หน่อย
รู้ตัวอีกเหรอมึงเออ
ไอ้ควิน
มันกวนส้นตีนเลยวะไอ้เหี้ยไม่ทำทำ
เออปล่อยปล่อยมันคุยไปปล่อยดูฟังอย่างเดียวเนี่ย
เพื่อที่บอกให้กูมานั่งเคลียร์แล้วก็มานั่งด่ากูคือ
ไม่ควิน
อยากให้กูทำอะไรมึงก็พูดสิ
อ๋อมันยังยังไม่รู้เรื่องอีกเนาะ
มึงจะให้กูทำอะไรมึงก็พูดสิอาจจะให้ไปขอโทษผู้หญิงอ่ะก็บอกมาก็ให้ผู้หญิงมากูขอโทษให้
ไม่ไม่
ไม่ขอโทษใครก็ให้ขอโทษ
เอาจริงป้ามึงมึงโตมึงโตแล้วอ่ะคือพวกกูไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้แต่มึงไม่พูดอะไรเลยนะเว้ย
เอ้ย ขอบคุณ ครับเฮีย
มึงแทนที่เออกูกูผิดไปแล้วอ่ะไอ้เออกูแบบไม่ควรพูดว่ะ
พี่ชาย
ที่กูพูดแม่งเออพี่แจ็คก็อยู่ผู้หญิงก็อยู่อะไรเงี้ยกูรู้เว้ยว่าแบบกลุ่มที่เราอยู่มัน
เออรู้เว้ยมันต้องรู้เว้ย
mindset เราหรืออะไรต่างๆเรามันไม่ควรพูดอ่ะ
เออ
แต่แต่มึงมาเออผิดเหรอ
โอ้ยขอบคุณครับพี่
กูเอออะไรวะ
ขอบคุณครับเฮีย
ก็ตรงนั้นมีแค่นั้นตรงนี้มีแค่นี้นะเว้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับที่มาจากพี่แจ็คสวัสดีครับ
มึงแบบ feel มึงเหมือนมึงยังไม่รู้ตัวเองว่ามึงผิดอ่ะ
สวัสดีครับผม
เข้าใจป่ะที่กูจะพูดอ่ะมึง
โอ้
คือน้ำเสียงมึงยังไม่รู้เลยอะว่าตัวมึงผิดอ่ะ
เออนี่ให้โปรนี่ให้โปรล่ำนะเออ
มึงจะพูดเอ้ยควินมึงไม่รู้จริงหรอควินควินควินมึงก็รู้นิสัยกูนะกูไม่ใช่งั้นนะมึงอยู่กูมามึงก็รู้ถูกปะ
มัน ใช่ก็รู้นี่อยู่กับกูมา
กูมานั่งเอ้ยควินมึงผิดนะเว้ยควิน
เออ เนี่ยมันโดน
ต้องไปขอโทษนะเว้ย
ไม่งั้นกูถามหน่อยนะกูถามอย่างนี้นะ
อุ้ยขอบคุณครับพี่กิฟต์ซับห้ากิฟต์
แล้ว
ไม่ไม่ต้องขอโทษกู
พี่ให้ให้ครู
ที่ ที่กูจะถามเนี่ยคือมึงเรียกกูมาด่ากูเลยถามว่าแล้วให้กูทำยังไงมึงก็อาจจะให้ขอโทษผู้หญิงเหรออ่ะเรียกผู้หญิงมาตีจะให้ขอโทษพี่แจ็คก็เรียกพี่แจ็คมาตี
อุ้ย ขอบคุณครับ
คือตอนเนี้ยคือ point ของมึงอ่ะคือมึงอ่ะแค่จะด่ากูเว้ยคือกูอะไม่รู้เลยว่ามึงต้องการอะไรจากกูตอนเนี้ยคืออ่ะถ้ากูขอโทษลงไป
ไม่ที่กูด่าเพราะอะไรรู้ป่ะกูด่าเพราะ
เกิดอะไร
อย่าแซวดิ
เพราะว่ากูรู้สึกว่าตัวมึงเองยังไม่รู้สึกตัวเองเลยว่ามึงผิดอ่ะ
สวัสดีครับพี่
ที่กูจะ
สวัสดีครับทุกคนผมสวัสดีครับใจเย็น
ด่ามึงอะ นี่แหละเหตุผลที่กูด่ามึงอะ
ตอนเนี้ยคือแบบว่า
เข้าใจยัง
งั้นเชิญด่าต่อ
เต็มบบอะตอนเนี้ย
เออ ที่กูด่ามึงเพราะอะไร
มันวุ่นวาย
มึงน่าจะรู้ว่าควรทำอะไรอ่ะ
มัน ไปหมด เว้ย
แต่มึงยังแบบสมองสมองมึงยังแบบทำทำตัวบ้องแบบใส่กูอะตอนที่มึงควรรู้ว่าแบบเออมึงผิดนะเว้ยอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับโอ้คนดู
แต่เปิดมามึงยังทำตัวบ้องใส่กูอยู่เลย
เออมันโอ้
ถูกไหม
มึงจะให้เขาเรียกโอ้
มึงอยู่กับพี่แจ็คมามึงก็ควรจะรู้นะเว้ยว่ามึงควรวางตัวยังไงมึงควรพูดอะไรอะไรยังไงอะ
คนดูอย่าแซวนะตอนเนี้ย
เสียหรือเปล่า
มันวุ่นวายไปหมดแล้วตอนเนี้ยดูนะฟังอันนี้ก่อนนะฟังอันนี้ก่อน
อยู่กลุ่มไหนมา mindset มึง
คือผมสนใจทุกคนนะผมไม่ได้แบบเอออะไรนะผมสนใจทุกคนนะ
มึงรู้เปล่าว่า
ผมบอกก่อนเนี่ยฟังก่อนเนี่ยฟังก่อน
สิ่งสิ่งที่มึงพูดอะมัน
เรื่องใหญ่
มันไม่ควรพูดอะ
เออ
ถูกป่ะแล้วสิ่งที่มึงควรทำคืออะไรอะมึงรู้ตัวเองอยู่แล้วดิมึงต้องให้พวกกูพูดเหรอควิน
ครับผม
มึงก็พูดเองเลยดิ
เออ
ว่ามึงโตแล้วอะเอ้ยกูผิดจริงๆนะเว้ยโปโลเอ้ยสิ่งที่กูพูดแม่งไม่ควรว่ะอะไรเงี้ยมึงพูดออกมาดิมึงต้องให้กูนั่งจี้เหรอไอ้ควินมึงโตแล้วนะเว้ยมึงไม่ใช่เด็กนะถูกป่ะ
ปิดเพลงก่อนเดือดเดือดเดือด
มึงจะไม่ให้กูอารมณ์เสียได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเออ
แทนที่จะแสดงความรับผิดชอบไอ้สัตว์ยังต้องให้พวกกูนั่งจี้อะนะมึงบ้าปะเนี่ย
โอ้โหโอ้โดนเลยเหรอไอ้เชี่ยพีทมันเป็นอะไรวะน้องมึงอย่าเลื้อนดิพีทอยู่เฉยๆเว้ยน้องชายอย่าเลื้อนเฮ้ยโปมันมันมัน
เอ้ยมันพูดอะไรอยู่ปะกูไม่ได้ยินเสียงมันนะมันพูดอะไรอยู่ปะ
ไม่ได้ยินพะเอาแม่งถอนหายใจอีกเว้ยเออ
มึงมันมันคือมันไม่ควรตั้งแต่อันนี้แล้วควินไม่จำเป็นต้องให้กูพูดหลายรอบนะควินคือหนึ่งเลยนะมีพี่แจ็คสองมีผู้หญิงสามก็คือมันถ้าพูดถึงมึงกูไม่รู้คุยเรื่องนี้กับมึงได้หรือเปล่านะแต่กูคิดว่าน่าจะคุยได้นะเพราะว่ามึงเคยอยู่กับพวกกูมาก่อน
เออ สอง ไม่ผมไม่เลือน
สามก็คือมันบางคนเขาเป็นสตรีมเมอร์นะเว้ยแล้วคำที่มึงพูดออกมาบางค่ายโดนแบนเลยนะเว้ยมึงรู้ปะ
เออ
เออมันเสียผลประโยชน์เขาเว้ย
มึงมึงรู้ไหมอันนี้กูคิดว่าน่าจะพูดกับมึงได้นะเพราะเพราะว่ามึงเคยอยู่กลุ่มเดียวกับพวกกูมาก่อนคิดว่าแต่กูว่านั่นแหละ
เพราะว่า
ดูคำพูดมึง
คนสั่งให้พูด
ยังไม่อยากพูดเลยเหี้ยแทนที่มึงจะรู้ตัวเองว่าผิดเลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับคนดูนะไม่ใช่นะครับ เออต้องอย่าฟังหน่อยเว้ยโตแล้วเว้ยน้องคิดหน่อยเฮียแล้วมาใครซวยอ่ะพวกกูซวยเนี่ยกูมาถึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะโดนล่ำเลยเนี่ย
แทนที่มึงจะ เออนู่นนี่เออเป็นไงบ้างน้องเออเป็นไงบ้างพี่พี่แจ็คอะไรเงี้ยก็ว่าไป
เออตอนเนี้ยไอ้เหี้ยพีทเหลือ
ไม่ได้
อะไรตัวเฮียอะไรอีกเนี่ย
ยิ่งกูพูดคือมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวมึงก็อารมณ์เสียใส่กูอีกกูก็รู้นิสัยมึงมึงยอมใครที่ไหนอ่ะแข็งกระด้างชิบหาย
โอ้
มึงต้องให้กูมานั่งพูดเหรอว่าเออต้องไปขอโทษคนนั้นคนนี้นะมึงไปคุยเองเลยไม่ต้องให้กูพูดหรอก
ไม่ผมจริงใจ
แค่กูมานั่งพูดแค่นี้มึงยังอารมณ์เสียใส่กูอยู่เลย
เอออ่ะดิ
แล้วตรงนี้ใครเขาจะกล้าพูดกับมึงถ้าไม่ใช่กูอ่ะ
เออ
ขนาดเป็นกูนะมึงยังแข็งใส่กูอยู่เลย
กูพูดกูคงโดนมึงต่อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
พูดกับมึงเหรอ
เออกูไม่พูดหรอกด้วยเฮียพีเดี๋ยวดูมันนั่นเหรอ
ไม่ไม่ได้ถอน
ไปอดอปเลยก็ได้นะ
ไม่ได้ทำอะไรแปรดอก
เออบอกใครไม่ทำอะไร
รู้ตัวเองนะว่ามึงควรทำอะไรอ่ะตอนนี้
ไปลูกสี่
ไปยืนรอไปยืนรอกับเพื่อน
ปะปะเข้าดับเลยลูกสี่ใช่ปะ
ใครไม่ทำอะไรไปอดอปเลยให้มันคุยให้มันเสร็จ
นอนดีกว่า
โอ้โหมันยังเรียนดิ
เดี๋ยวไปเล่นไปเล่นดับดีกว่า
โอ้ปล่อยเหอะไอ้เหี้ยถ้าเป็นแบบเนี้ย
มึงปล่อยไปเลยมึงไม่ต้องคุย
ปล่อยเลยไอ้เหี้ยเข้ามาเอาฟังกูนะ
จริง
ไม่ไม่เข้ามาทำตัวเรื่องเนี้ยแล้วจะไปเป่าประกาศบอกใครแล้วว่าเคยอยู่
เอ้ยผมครับพี่เลดี้มาผมครับพี่
สวยน้อง
อย่ามาแข่งใส่กูเลยไอ้เหี้ยไอ้แค่ไอ้แค่กูเตรียมสติแค่กูด่านิดเดียวโอ้โห
ไม่ช่างมันช่างมันฟังกูไม่ต้องสนใจไปเล่นได้ดอกไอ้พีทมึงไปเปลี่ยนฮูด
เลยเนี่ย
ไอ้พีทพีทไปเล่นไปเปลี่ยนฮูดก่อน
ปุ๊บผิดวิลลี่ติดเล่นเฮ้อโฟโรชาโทนี่เรียกไม่มาเออสีอะไรอ่ะไอ้นายแก๊งสีเขียวนะแม่งตอนบ่ายแม่งได้มันเอาผมไว้ผมจำได้
เหี้ยคนเลือนเลยสัส
ผมขอไม่อนุญาตขออนุญาตไม่ออกความคิดเห็นนะ
แอร์ได้หนูหลังแอร์
ขออนุญาตไม่ออกความคิดเห็นนะ
มายังไงเนี่ยไอซันมาตอนไหนอ่ะเข้าตอนไหน
ใส่สกินได้ไหมคนดู
พวกเชียร์หน่อยดิพวกเชียร์หน่อย
โอ้ไม่เอาไม่ดูกูเดี๋ยวกูโดนมาต่อยอีกไม่เอาหรอก
ต้องเช็คเยอะไปเอ้ยต้องเช็คเยอะไปเฮียยี่ห้าสล็อตหรอ